<laughs> สวัสดีครับมาพบกับผม GKChannel กับเกม Cities Skylines part ที่แล้วเราได้สร้างอ่า <laughs> อนุสรณ์สถานนะครับ เป็นรูป ตอนแรกผมคิดว่าจะทำเป็นรูปโดนัทนะครับ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ตอนนี้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่สร้างไอ้เจ้า อันนี้ไปละอ่าตังก็หมดครับเราก็ต้องมาเก็บตังเก็บภาษีประชาชนนะครับ เพื่อไปทำสิ่งที่มันไร้สาระนะครับ เรียกว่าผลาญเงินประชาชนไปวันๆนั่นเองอ่าก็ผมอยากรู้ว่ามิสเตอร์เจมนี้ รู้สึกว่าจะอยู่บ้านหลังนี้นะครับ The Great Resident โอเค เราจะตั้งชื่อเป็นอ่า Potter อ้าว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน Potter House เอ๊ะเรียกได้ว่ามีเจมส์พอตเตอร์กับลิลลี่พอตเตอร์นะครับ แล้วก็มีลูกชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย แล้วทำไมในบ้านมีสี่คนวะ อ่าไม่เป็นไรก็ถือว่าอีกคนเป็นกาฝากแล้วกันครับในบ้านอ่ะมีตังค์อยู่ สองพันหกร้อย แล้ว เราจะสร้างถนนได้หรือยังครับเนี่ยเนี่ยสร้างได้แล้ว เอาเลย โอ้โห ตอนนี้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ระหว่างอนุสรณ์สถานกับเมืองนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องขยายเมืองแล้วก็เพิ่มพูนความสุขให้ประชาชนนะครับอ่าเราก็ต้องสร้างถนนตรงนี้นะครับฮึบอ่าเรามาดูโรงเรียนหมีน้อยกันก่อนนะครับ โรงเรียนหมีน้อยมีนักเรียนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแล้วนะครับ เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานการเรียนที่ดีนะครับ ส่วนคลินิกของเรา สามสิบ บาทคลินิกก็เป็นคลินิกที่ดูดีครับ คนไข้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีความพอเพียง ทวิตเตอร์บอกมาว่า อ่า เราบอกว่าอยากได้ อ่า Rocket Pack มาแบบเอามาบินเล่นนะครับ อีกคนก็บอก ฉันกำลังจะมองหาอพาร์ตเมนต์อยู่เลย ช่วยสร้างอพาร์ตเมนต์ให้หน่อยสิ เอ๊ะเขาบอกว่าอยากมาอยู่เมืองนี้นะครับ ท่านนายก โอเค อยากได้อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมครับ ผมก็จัดให้ครับฮึบอยากได้อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมอ่าโอเค อยากได้พื้นที่อยู่อาศัยมากๆ ประชาชนจะได้เยอะๆนะครับ อยากได้น้ำ ไม่มีน้ำอีก ก็ต่อท่อให้เลย ต่อท่อกีทวิตเตอร์มาบอกว่าปัญหาโลกร้อนนะครับ ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนบางกลุ่มก็จะแบบปฏิเสธที่จะอยู่ต่อนะครับ แบบเมืองมันร้อนเกินอยู่ไม่ไหว แปลว่าแบบมลพิษเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ เมืองของเรา ผมว่าเหมาะกับการทำเป็น ลาน สนามแข่งรถนะครับเนี่ยแบบทางโค้งแบบดิฟกันมัน เอ๊ะ ตอนนี้แบบรู้สึกว่าคนเราต้องการความปลอดภัยใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ด้วยความผวามันก็ ไม่มีความสุขครับ เพราะฉะนั้น การ มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนี้ถือว่าเป็น ความจำเป็นอันนึงนะครับ เอ่อ เราก็สร้างเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ โอ้โห ยิ้มกันทั่วหน้า แล้วก็มีสถานีตำรวจครับ อยู่ เพื่อประชาชนเลยนะครับ เอาตังค์ไม่พอ โจรปล้นเยอะเลยแถวนี้ เรียกได้ว่าความปลอดภัย ไม่ค่อยมีนะครับ เราต้องมีตำรวจในเมือง โอเค เดี๋ยว รอก่อนนะ ไม่มีตังค์จะกู้เงินได้ไหมครับเนี่ย เนี่ย ก็การกู้เงิน สองหมื่น บาท สองหมื่น เหรียญนะครับ มีแบบ ผ่อนชำระ ห้าสิบสอง สัปดาห์ แล้วก็ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราขอกู้เงินมาเพื่อการพัฒนาก่อนนะครับ เอ่อ แล้วก็มีตำรวจ เพื่อประชาชนครับ นี่เราสามารถแบบ เรียกได้ว่า ออกนโยบายนะครับ อย่างเช่นนโยบายประหยัดไฟฟ้า ก็ทำให้แบบเมืองเรา มีความสุขครับ นโยบายแบบสร้างที่เตือนสัญญาณไฟให้เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ออกนโยบายดีกว่า อ่า เราขอ ขยายเมืองเพื่อความเจริญก่อนนะครับ รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายของเราจะสูงไปนะครับช่วงนี้ เงินมันช็อต ขอลดค่าใช้จ่ายลงหน่อยนะครับ โรงงานขายปลา ปลาแท่ง เฮ้ย น่ากิน รู้สึกว่าโรงงานกล่องจะมีเยอะนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะสามารถแบบกำหนดได้ครับว่าจะให้ เป็น ทำโรงงานอะไรอย่างงี้ครับ นี่ก็จะเป็นแบบการป่าไม้ เอาไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วไม่มีรถดับเพลิงมาเหรอครับเนี่ย นี่ไงรถดับเพลิง อ๋อ มาแล้วมาแล้ว ดับไฟ โอ้เรามีนักผจญเพลิงสองคนครับตอนนี้ มาช่วยกันดับไฟ โอ้มีสี่คนก็เป็น รถที่ดีนะครับ แบบ สามารถ แล่นได้ด้วยความเร็วสูง แล้วก็ บรรจุน้ำพร้อมยิง เรียกได้ว่าเอาไปเล่นสงกรานต์นี้ฟินกันเลยทีเดียว รถคันหน้าผมขอตั้งชื่อว่าเป็นแอมโทนี่นะครับ ก็เป็นชื่อแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ชื่อแอมโทนี่ เฮ้ย รถตำรวจ กำลังล่าใครอยู่ครับเนี่ย นี่มัน จี ที เอ อ๋อไม่ใช่ละ อาจจะว่าไปแล้วผมว่าจะออกนโยบายนะครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับ เป็นติดเครื่องส่งสัญญาณจับควันนะครับเนี่ย ว่าตะกี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็เรียกได้ว่า รถดับเพลิงนี้ไปช้าครับ ทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งตัวเมืองทรัพย์สินและก็ประชาชนครับ การติดเครื่องตรวจควันก็จะสามารถทำให้นักผจญเพลิงของเราทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ไม่เห็นมีใครมาเลยที่อย่างนี้ ผมว่าตรงนี้มันต้องมีแบบอะไรที่มันน่าดึงดูดนะครับเนี่ย นี่ผมมีโรงไฟฟ้า พลังงานลม ออกมาหนึ่งตัว โอ้โห ผมสามารถแบบเติมเต็มอนุสรณ์สถานของผมได้แล้วครับเนี่ย เฮ้ย มัน มัน มันหมุนได้ด้วย หมุน เปลี่ยนด้านได้ด้วย ทวิตเตอร์ว่าไงนะครับเนี่ย เจ้าหญิงตัวน้อยของฉัน โอ้โห ติดอยู่บนต้นไม้สามชั่วโมงแล้วครับเนี่ย แหม เป็นปีนเล่นทำไมครับเนี่ย ก็ไม่มีใครมาช่วยเธอเลย แต่ว่าเราตำรวจยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ อืม มีแบบสถานที่ตกแต่งเมืองที่สวยสดงดงามหลายอย่างนะครับ เราสามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วย ทำทางเดิน โอ้โห ไหนลองทำทางเดินดูนะครับ โอ้โห ทางเดินม้าหินอ่อน เนี่ย เรียกได้ว่าเราจะสร้างสวนสาธารณะไว้กลางเมืองนะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งเลย นี่แล้วกันครับ สนามเด็กเล่นอันใหญ่ ไม่ได้แฮะ ผมขอรื้อบ้านพวกนี้แล้วกัน แน่ โอ้ได้สวนสาธารณะแล้ว แน่นอนครับ เราต้องมีสวนสาธารณะเยอะๆ คนเราจะได้แบบพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ ตอนนี้ผมขอแบบจ่ายเงินที่เหลือก่อนดีกว่าครับ จะได้แบบไม่มีหนี้มีสินครับ เราจะได้ใช้จ่ายอะไรได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แน่ ถนนนี้จะมีคนเดินไหมครับเนี่ย อุตส่าห์สร้างให้ รู้สึกไม่มีใครเดินมาเลย ตอนนี้เรามาตามติดชีวิตใครดีนะครับ เออ โอ้ คนนี้ดูรีบร้อนจังเลย จะไปไหนเนี่ย เนี่ย กลับบ้าน แล้วบ้านของพอตเตอร์เราหายไปไหนแล้วครับเนี่ย นี่ไงบ้านพอตเตอร์ มีใครอยู่ไหม มีรถสปอร์ตด้วย ใครเป็นคนใช้นะครับ อัลเบิร์ตยัง เฮ้ย นี่มัน รถขายฮอทดอก โอ้โห เอ๊ะเอามาส่งฮอทดอกถึงร้านเลย ไปขายร้านยาด้วย <laughs> มีที่ไหนขายร้านยา ขอตั้งชื่อรถนี้ดีกว่านะครับ โคดอก เอ๊ะเรา วิ่งมานานละ จากฮอตกลายเป็นโคแล้วครับเนี่ย ว่ามันต้องมีโรงงานที่ทำฮอทดอกนะครับอยู่ แถวนี้ก็เป็นได้ จะว่าไป โรงงานทำน้ำแข็งหายไปไหนแล้วครับเนี่ย โอ้อุตส่าห์แบบ หาที่ให้ มิสเตอร์เจมอยู่ทำงานเจ๋งเลย กลายเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรไม่รู้ ก็ตอนนี้แบบ รถก็ เต็มเมืองแล้วนะครับ ก็มีแยก หลายแยกพอสมควรละ และถือเป็นเมืองที่ใหญ่พอตัวเลยทีเดียวตอนนี้ มันใหญ่ตรงไหนเนี่ย เล็กแค่เนี้ย มีทางเชื่อม ให้เชื่อมไปฝั่งนู้นด้วย งั้นเราสร้างถนนเชื่อมไปดีกว่าครับ ช่วงที่ ลงน้ำนี้ผมอยากได้เป็นสะพานแบบโค้งๆ นี่ แล้วก็ ฮึบ โอ้โห เรียกได้ว่า มีศิลปะในการสร้างสะพานนะครับเนี่ย แหมไม่มีในโลก โลกไหนมีบ้างครับสะพานอย่างนี้ โค้งไปโค้งมา อ่าทีนี้เราก็จะเชื่อมต่อกับ อีกฟากได้แล้ว เริ่มจะมั่วแล้วครับเนี่ย อ๋อ นี่ไง ไถ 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 แล้วก็ลากมาเชื่อมกัน แน่ ถือได้ว่าเมืองเราเชื่อมต่อกับโลกภายนอกทั้งสองด้านแล้วนะครับ สุดยอดเลย วงเวียนนะครับเนี่ย โอ้โห คลาสสิก เมืองจะสมบูรณ์ไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีวงเวียน เพราะฉะนั้น ไถเลย ไถเลย เสา โอเค ตรงละ อย่างนี้ก็เล็งดีๆครับ เล็งดีๆ แล้วก็ จัดไปวงเวียน นะ ตรงอะ ตรง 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 ตรงไหนเนี่ย สวยงาม เรามีวงเวียนด้วย อ้าว เฮ้ย เงินติดลบ เอา ไฟฟ้าไม่มี ต้องกู้เงินมา สร้างเสาไฟฟ้าเลยเนี่ย โอ้ ชีวิตอนาถ มีไฟแล้ว คนกลับเข้ามา โอ้ พลาดนิดเดียวเองอะ หนีออกเมืองไปหมดเลย ก็ใช้ได้อยู่นะอย่างนี้ เนี่ยเป็นบวกแล้ว ทวิตเตอร์นี่ก็ทวิตเตอร์กันมาจัง เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ ฮึบเนี่ย สมบูรณ์แบบก็หลังจากที่เราพลาดไปหลายอย่างนะครับผมก็ ฟื้นตัวกลับมาได้เอ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ part นี้ไว้เท่านี้นะครับ จบที่กังหันลม อันสวยสดงดงามของเรา เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ